บอก
โดยโดย
เวลาเจ้าให้เขาซื้อหันคันใบหนึ่งแล้วแม่นชาวพันคันเจ้าจะให้เขาสี่สิบพันแล้วแม่นสองใบ
อืม
โดย
พอมันเป็นใบเช่าทั้งหมด มาหอดจอดถึงพี่น้อง
โดย
โดย
รอบที่สองสำหรับทิศอ่อง สาวผู้ไทยบ่าวแหล่
บ่แหละหาก็มาครั้งแรกบ่แหละก็ได้
หากเขามา
โดย โดย
เอาสบายดีเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อเป่า
โ
สบายดีเด
แม่เป่า
ด้ย
อ
ยกมือเนี่ยพ่อใหญ่สบายดีแน่
ยกมือสบายดียกมือ
เออนมมือสบายดีแบบภาษาลาว
เพิ่นไม่
นี่
เฮานะ
ได้ยิน
นี่คือคอยนี่
หูเราเลิกนะ
อืม
เออเออฮันเดฮันเดฮันเด
เป็นละเอ็นละบ่
เฮ็ดแล้วโอ้โดยโดยโดยอ่าได้ได้โอเคเอาลงบัดนี้
สาธุ
เพิ่นบ่อยากได้ยินปานใดเนาะ หูบ่อยากได้ยินปานใด
อืม
เอ้ย
อืมอืมอืม
หูหนักแล้ว
มีแนวมาต้อนเด้อมื้อนี้เด้อ เดี๋ยวสิเอาให้สิไปให้ฮอดมือพุ่นแหละ
โดยโดยโดย
โอวัลตินพี่น้องเอ้ย
อืม
กาแฟนมเพิ่นหมดเราก็เลยเอาโอวัลตินมา
อืม
กินได้แล้วโอวัลตินกันเนาะ
เออไม่ได้ไม่ได้
หลานบ่อยู่บ่มื้อนี้ ฮะ
บ่
ลานไปเชื่อจ้ะ
เอ็ดเขา
นี่พี่น้อง
เออ เกี่ยวข้าว
เบิ่งเขาสิเอามือเจ้าขึ้นมา
พาด เข้าขนเขา
โอวัลติน
อืมดู
มันมีหลอดดูดอยู่นี่
เอาเพิ่นกินอันดูดนะ
โดยเราจะดูดหลอดโอวัลตินเออเออเออ
อืม
บัดจับบัดตั้งคอยว่างเด้อพ่อใหญ่
อื
สิขวบเนาะ
ม
เอาไหมเปล่า มือมา เออโอวัลตินมันมีหลอดอยู่
ขอบมุกขอบใจ
ได้แหงบ่ประตู
เป็นไงเน่แน่นั่นละบ่เฮ้ย
แซ่บ <laughs>
เฮ้ยผู้
แซ่บ
เพิ่น
ให้นี่ดีใจ
แล้วว่ะ
ฮู้เพิ่นก็มีได้ยินแน่เนาะ
แซ่บว่าซั่นอ้าโธ่
เออแซ่บแล้วนั่น
โอ้ยเนาะแซ่บ
หานฉมูกซ้ำเรียบร้อยแล้วเด้อเจ้า
เออเออเออ เออตัวบ่ได้กินมานี่โดนละบ่ ฮะ
บ่ได้กินก็นอนได้กินก็นอน
ได้กิน โดนแล้วบ่ได้กินกาแฟนมฮะ
เออ
หึ
บ่ได้กินกาแฟนมก็นอน
ว่าบ่ได้กินโดนแล้วบ่หรือว่าได้กินอยู่
นั่น บ่ได้กินแต่ดนแล้วบ
เอ่ อเออเออบ่ได้กินแต่หึงเลย
อื ม
กินข้าวกับหยังมื้อนี้ หึ
บ่มี
ผู้ใดมาป้อน หลานบ่ หลานบ่อยู่นะคือเพิ่นมีไผ
หลานบ่มีคน
เออเขาไปเฮ็ดเวียกเบิดแล้ว
อืม
เออ
กินหยังก็กินลูกเอ้ยบ่ได้กินแล้วก็ยาบ่ปากว่า
มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นให้ เดี๋ยวเราเป็นสะพานบุญมาส่งความช่วยเหลือให้ เป็นเงิน
นั่นพ่อใหญ่ไปกินบ่ถึกนะ
เป็นเจ้าสิใช้เป็นบ่
ไออองเพิ่นกินมีถือนะ
หั่น มีแนวบ้าบังแล้วบ่
ถึกแล้วถึกแล้วบัดนี้
เออบ่เลย
เพิ่นกินบ่ถึกเนาะ
บ่เป็นก็ใส่แล้ว
มันบังปากเรา
เออแม่นทุกอย่างเนาะงมก่อนเอามือค้ำมันก่อนพ่อใหญ่จังจังดูดเอามือค้ำท่อปลายท่อมันจังดูด
นี่บ่
แม่น
เพิ่นดูด
มันดูด
เพิ่นดูด
มีถือ
บ่ถึกเมื่อกี้นี่
ได้แล้วอืม
อ้าว
เพิ่นแนวได้แนวบังเพิ่นเด้
ได้
เสียแต่เพิ่น
เออ
แซ่บเพิ่นว่า
แนว
ได้ตุนชาติเด้
เอา
โดย
อาจะเป็นชาติ
โอ้ย
ตอนนี้หันสองสามโมงแรงแหละ
บ่จัก
มีจัก
บ่จักหยังชุมขน่อยบ่จักหยังได้ไอ้องเอ้ย
โดย
เว้าหลายบ่จักคำจะมืดตาบอดเมียก็ตาบอดผู้ก็
แบบ
บ่จักค่ำละค่ำมืดละมืด
ตาบอด
แต่แต่ด้นแล้วบ่เฮาแนมบ่เห็นนี่
อืม ห้ากระเป็ดนี่ค่อยชักยาน้ำพ่อบ่เงิน ตื่นมาบ่เห็นหุ่ง
ไม่เห็นเลยนี่
เออ
บ่เห็นเลย
เออ
โอ้
ซักยาไปซังอะนะ
สามีจะได้จ้ะ
จักแล้วบ่จัก
อืม
พอเป่าเด้เราบอดจากปีละ
เราบอดก่อนปีนี้แล้ว
ห้าปี หึ
เราหักกระบอดปีนี้ได้เราก็ดิ
เอาเลย
เออ
เห็นมันก็
ทาง
คอย
ว่าสี่ห้าปีละ
บ่ทันฮอดบ่
เจ้าก็หากระบอดบ่เจ้านะ
บอดบ่ทันฮอดฮอดชิบมือเช้ามือดอกคอยนะ
เออหากระบอดเนาะ
อืม
หากระบอดนี่
เออ
บอดพ่อเงินชักยาบ่ทันฮอดชิบมือดอก
เงินเพิ่น
หากระเป็ดนี่
เงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่งให้มาจากพูนละ
เจ้ากระโปก็ดีบ่จักเนาะแม่ตู้หากระบอดเนาะ
โดยหากระบอดเจ้าว่าถ้าเบิ่งเห็นเพิ่นมาเพิ่นเบิ่งก็ฮู้จักโลด
อืม
ผู้ใดสิถือเงินเฮาเงินให้
ฮักหมื่นตายเนาะ
จำนวนห้าแสนกีบ
คุณหน่อยดีแล้ว
เป็นใบซาวพันทั้งหมดเด้อเอาสิบอก
อืม
โดยโดย
เวลาเจ้าให้เขาซื้อกันคันใบหนึ่งแล้วแม่นซาวพันคันเจ้าจะให้ฮอดสี่สิบพันแล้วแม่นสองใบ
อืม
โดย
เพราะมันเป็นใบชาวทั้งหมดเท่าแรกมาบ่ให้มันมีใบปน
โดยโดย
มันจังจื้อง่าย
อืม
เวลาจะจ่ายนะ
สาธุลูก
อาหลานไปซื้อปิ้งไก่ให้แน่สิเอาให้ชาวพันกีบนั่นใบหนึ่ง
คอยก็เฮ้อเจ้ามันเจ้ายืนเฮ้อเจ้าจนจังจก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 แจ้งไปผู้จัง
โอ้ยให้อยู่ดี
เป็น
ไม่
มีแห้งก็พอใ
อะไร
ไม่เท่า
ห้ร่ำรวยๆหาเงินได้
พังทิดอ๋องบอกก่อนเรื่องเงินเรื่องคำเออ
ฟังเฮาก่อนเฮาจังอวยพรนำหลังเจ้า
อวยพรแต่อวยพรตามหลังเออพังเพิ่นเว้าก่อนจังหน่อยบ่เข้าใจเด้
ห้าแสนเด้อพี่น้องห้าแสนกี่เพนอยู่บ่
เออ
โดยโดยมีแต่ใบสาว
แม่น
นี่นี่อันมีแต่ใบชาว
พันเนาะ
เออ
เพอแม่ตู้
คือเอาแรก
โดย
เพิ่นก็ใช้ง่าย
ตาม ตามมันความประสงค์ของทางผู้ใหญ่เพิ่น
อืม
ให้แลกเป็นใบเดียวบ่ให้มันปน
โดย โดยโดย
แม่น
ให้เพิ่นจื้อง่ายนะ
แม่น
เวลาเพิ่นซื้อก็
โดย
คันอยากซื้อสี่สิบก็ดึงออกมาสองใบเด้อ
อืม
โดย
ประมาณนี้
คันหกสิบก็สามใบ
มันเป็นใบชาบ่เนาะ
แม่นเออเออเออ แม่ใหญ่เป็นคนถือ
อืม
โดย
เฮาสิถามเจ้าก่อนผู้ใดไปซื้อเครื่องให้เจ้าเวลาเจ้าสิอยากได้จะกินหยังหั้นนะบอกผู้ใดบอกหลานน้อยฮะเวลาเขามาซื้อให้แหน่
เป็น
หลานเออหลานผู้เป็นชาวได้แล้ว
อืม
อีนางตัก
เจ้าจับจับเงินนี่เจ้ารู้จักบ่ว่าใบหยังบ่ฮู้
หูจักแล้วใบชิบใบชาว
จับเบิ่งฮู้ติ
หูจักกันแล้ว
รู้บ่
เออฮู้แท้บ่นี่เขาใช้เจ้าจับแล้วเจ้าสิเจ้าเว้าเจ้าสิรู้จักบ่ว่าใบหยัง
อืม ลองถามมาดู
จักแล้วกลางคืนนี่
เอากลางคืนแล้วบ่ก็บ่เห็นหุ่งกลางคืนนี่นี่ใบหยังนี่ให้จับก่อน
อืม
อันนี้ใบหยังจับเบิ่งก่อน
อันนี้
อืม
มันเป็นใบเบิ่งนิดนึงคือใบห้าสิบ
อ่ะ
ห้า
ใบเช้าพันบ่
คงบ่เห็นแล้ว
อืม
เดาเอาชื่อได้ฮะ
อืม
แม่นแต่ว่า
บ่ได้เดาเอาบ่ได้เสียได้แต่เขาเอาขนมก้อนหนึ่งให้เลยนะ
เพราะว่ามันแบบนี้พี่น้องเนาะสิเว้าสู่ฟังจ้ะบางคนก็สิเข้าใจหลายๆคนก็บ่เข้าใจคันผู้ที่บอดตั้งแต่น้อยนี่เขาสิมีจิตสัมผัสซ้อมในการจับพอเฮาสู้เนี่ยมันสิมีแบบเซลล์ของมือน่ะมันสิบอกความจำเฮาว่าแม่นหยัง
อืม
แม่นบ่บ่แหละ
ใบพันใบซองใบ
แม่น
ข้อยเคยเบิ่งในอินเทอร์เน็ตอา
ซาวเนาะ
อืม
ฉะนั้นเขาสิมีความจำแล้วก็มาสัมผัสพวกนี้
อืม
พอเขาเรียนจับแล้วมันจะมีแบบศูนย์นั่นเด้
อืม
เพื่อให้รู้ว่าอันนี้มันหยังแม่นหยังแล้วเขาสิจำไว้เลย
อืม
อันนี้เป็นเพิ่นบอดหากะบอดนี่ตอนเฒ่านี่
อืม
เพิ่นสิบ่ฮู้คือใบชาวพันให้จับกินนี่ทั้งหมดนี่มันชาวพันกีบใบละชาวพันกีบห้าแสนนี่นะ
เออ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 
เพิ่นมัดไว้แล้วมัดให้เพิ่นได้ไอ้อ้อง
อยากมัด <laughs> อ้าโธ่
เพิ่นจะมัด
บ่มัดมันก็ได้แม่ใหญ่เอ้ย
อืมเนาะอนุญาตบัดคำพี่น้องเพิ่นนั่งเหยียดนั่งหยังก็ได้
อืม อืม
ให้เพิ่นตามสบายเพิ่นนะ
คือแบบพ่อใหญ่เพิ่นยังมืนตากระยาบกระยาบอยู่แต่มันบ่เห็นหุ่งเนาะแต่บ่เห็นหุ่ง
แบบว่าเพิ่นเป็นตาผางอะผางแล้ว
แม่นน่ะ
อืม
อันนี้รุดคอยได้
อายุรุ่นเจ้า
อายุ
เออ
แต่คอยเอาตะกี้เราก็เป็นผู้บ่าว
อืม
เออ
คอย เป็นแม่หางเอาโผไทยดำ
อืม
คอยเอาโผไทยดำโผตายแล้วจังได้เอาเรา
อืม
ในห้างบ่เจ้า
แม่หางแหละ
ฮะ
เคยมีลูกบ่
บ่บ่ได้ลูกแม่หางบ่ได้ลูกจักเธอ
แม่ฮ้างแต่บ่ได้ลูกเนาะคือเป็นแนวนั้นเนาะแม่ฮ้างบ่ได้ลูก
จัก
เออสิมอบเงินให้เพิ่นพี่น้องเนาะ
โดยโดย
สิมอบเงินให้เพิ่นจักหน่อยเอาไว้ในไสเนาะคือบ่เห็นมีถุง
นี่เด้ถึง
ถุงเสื้ออันนี้ถุงเสื้อกระแหล่งเจ้านี้
โดย
มีสิบมีหยังอยู่บ่
น่ะ
อืม
มีแล้วเจ้าใจคือคอย
ตอนบ่ตอนนี้เจ้ามีเงินจักกีบเดี๋ยวนี้
บ่มีจักกีบ
น่ะ
น่ะถุงกระเป๋ามีกระไพกับหนึ่ง
อืม
เห็นมี
เมียเพิ่นเอากระไผไว้กับ
ลื่นหันหรือหันให้เป็นผืนตีนลูกตาล
บ่มีเงินซื้อกิน
หังอยู่อยู่ไปชื่ออยู่ช้ำตาย ว่าวันนี้เจ้าไอ้อ่องเอ้ยคอยนะ
อืม มีถงถาแล้วพี่น้อง
ได้กิน ได้กินก็กินไม่ได้กินก็ยา
ได้กินแล้วก็กินบ่ได้กินแล้วก็อยู่
เอ อยาเอออยู่
จื้อได้บ่น่ะที่ไอ้ไอ้ทิดออง
บ่เห็น
จื้อได้บ่น่ะไอ้ทิดออง
แนมเห็นใช่บ่
จื้อได้บ่
นี่
แล้วจื้อเสียง
เออจื้อแต่เสียงบ่แหล่ได้เคยเห็นบ่แหล่อยู่บ่ คือสิบ่เคยเห็นดอก
โดยบ่เห็นจากเธอ
บ่เห็นจักเทื่อ
เออบ่เห็นจักเทื่อดอก
แล้วจื้อเสียงแล้วเราบ่เห็นนะ
คือสิเคยเห็นอยู่แต่เราบ่จื้อมันหลายปีแล้ว
แม่น
อันนี้จะ จื้อแล้วเชียงปะก็จื้อ
<laughs>
ตั้งแต่เพิ่นเป็น
ใส่ใส่นำกันแน่นี่
ตั้งแต่
เออใช้นำกัน
แม่นบ่ ห้าแสนนี่ใส่นำกันใช่บ่มี
เอออยากหยังแหละ
โดยโดย
ซื้ออยากซื้อหยังก็บอกหลานผู้มาหาเจ้า
สา
เออ
สาธุ
เอานี่เด้อสิให้บ่ได้สิมานั่งบ่
ไอ้ที่น้องนั่นแหละบ่แหละก็ได้อยู่ใกล้ๆเอาไว้ที่น้องนั่นแหละ เออเนาะ
คือพี่น้องเราทั้ง ทั้งถ่ายทั้งถ่ายนักถ่ายเบ้ากันอยู่ในนี่
เออ
ลงจากปล่องนะ
อืม
อ่ะ
อยู่นี่แล้ว
แม่นแล้ววะ เออ จะมีปล่องมันเจาะไว้อยู่นั่น
เออ
ถ่ายลงอันนี้เลยบอนตีนนอนบ่นอน
บ่มีร้านยังมาอันนั้นเลยเนาะ
มีเพิ่นทันมา
เออตอนแลงตอนหยังมา
แต่ว่าร้านนี้อยู่คนละเหินบ่
นี่อยู่นี่เดือนนี้
อืมอยู่ใกล้กันเนาะ
อืม
เออ ไปเวียกไหหน้า
เออเพิ่นไปวิ่ง
ไหหน้าหัวสวนนั่นแหละ
บัดนั้นบัดนึ่งข้าวยามกลางอันนั้นได้ซะ
ไหหน้าตะกร้านะ
นึ่งอยู่นะ
อยู่หน้าพุ่นแหละถือมา
เออเดี๋ยวถือเข้า
นึ่งอยู่หน้าละ ใช้ติ๊บมาให้พายมา
หมดแล้วดู
อืม
มีหยังก็กินบ่มีแล้วก็แล้วไป
เพิ่นป้อนบ่เวลากินข้าวนี่
อืม
ปอนเลยบัดนี้
เจ้าก็ป้อนบ่
อืม
คนน้อยบ่ได้ปอนกินเองโลด
ร้านปอนเจ้า
อืม
ป้อนป้อนให้กินทั้งพ่อใหญ่
เออ
อันนี้จับกินเองแน่
จับกินเอง
บัดต้นเพเลยกินเองบ่แม่ตู้
โดย
เออแม่แม่ใหญ่เพิ่นแขวยังยังอยู่เนาะ
ที่จับแล้วปอนเขา
แขวยังอยู่จ้ะทางหน้านะพ่อใหญ่เพิ่นเบิดแล้วพ่อใหญ่
เบิดแล้ว
หาเนาะไอ้ที่น้องไอ้ที่น้องเบิ่งอยู่บ่
อายุรุ่นเลกันเนาะ
เออ
นี่
เอออันนี้เด้นี่
นั่นน่ะห่านห่าน ห่านเห็นบ่ห่านห่านห่าน
คักอะนี่นี่
อืม
เออยี่จักเล่มบ่ได้โลนทางลุม
พ่อใหญ่เบิ่งเนาะพ่อใหญ่ยิงเบิ่งดู
นิ่งกับ วิตพันธ์นั่นแหละเป็นตาย้านอีก
อืม
<laughs> มีแต่ฟัน
เพิ่นบ่ยิงจะยันเพิ่นบ่ได้ยินเนาะเพิ่นบ่ได้ยิน
เราบ่อยากได้ยิน บ่ได้ยินเสียงดังเลยบ่ได้ยิน
อืม
ยิ้มแขวยิ้มแน่
แค่เจ้าไปใช้หมด
ยิ้ม
ยิ้มให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เทวดาไปเมื่อ
ฮะ
เพื่อเอาไป
เทวดา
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 เทวดาเอาไปเบิด
<laughs> บาดชีวา
เที่ยวเที่ยว
เทวดา
อื
เอ้ย
ม
เทวดายืมไป
แต่งกับเพิ่นเนาะเอาไปกับเพิ่นเออแม่นความ
มันยังไม่พ้น
บ่แม่นของเฮาเนาะ
หัวงอกคำพร
ฮอดมื้อเพิ่นเอาไป
หัวงอกคำพรคือกัน
โอ้ยเนาะ
เออ
เดี๋ยวเพิ่นมัดผมก่อน
นี่นี่แล้ว
โดย
เอาพี่น้องเนาะที่เบิ่งในช่อง YouTube ทางเบาเหล่ทางทิดอองทางสาวนก
โดย
เห็นแล้วอยาก สงสารอยากช่วยนะก็เป็นทาง
โดย
ค่า
สะพานบุญเนาะ
เป็นสะพานบุญบ่ว่าจะเป็นข้าวนำโภชนะอาหารที่กำลังพอมีนะอันนี้คือก็เป็นสะพานบุญมอบความช่วยเหลือพี่น้อง
โดย
จำนวนห้าแสนเพิ่นให้เนาะให้ไปแลกใบ
โดย
ตามที่เพิ่นว่าใบซาวที่น้องก็ไปแลกจนครบ
สาว โดยโดย
แล้วก็ซื้อนำให้เพิ่นสองจอก พอได้กินมื้อก่อนที่น้องเข้ามาก็ให้เป็นขนมไข่พอได้กิน
เฮ้ย
เฮาสิมอบให้เจ้าเด้อ
โดย
อืมให้เจ้าหับใช้มือ
สา ธุ
ทั้งสองคนละหับนำกัน
อืม
นี่นี่นี่
อืมครับบัดนี้ครับหับนำกันจับนำกัน
นี่นี่เห็นบ่เจียนี่จับคนละส่วน
เออ เออเออจับคนละโซน
พี่จับพี่เจี้ยพี่
เออ
<laughs> บ่เห็นช้ำน่ะพี่มือเฮาพี่
นั่นนั่น เออ
ชื่อละ
<laughs> เอออันนี้ละเงินเห็นบ่
นั่นจับมือทิดอองว่ะเรียบร้อยเลย
หาแสน จับมือเฮาพี่บัดนี้เอ้า
เออ
พี่
สาธุ
<laughs> พี่น้อง
บ่จัก
จับจับได้ปะ
นั่นน่ะ
เพิ่นมีเห็นหุ่งเนาะเออ
โอเคให้เมียเจ้าจับเด้อ
อืม
อืม
เออเออเออเอาเด้เด้เด้
สา ธุ
อ่าโธ่
อยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อไอ้ตอนเจ้ามาดป่าอีหน้าคือ
ดูมือได้ไหม
หนบมือพ่อใหญ่
มันเขาห่างขึ้นหาคำให้เจ้าได้ง่ายๆให้โชคให้มานให้หลับให้โดยบ่
อาสาธุ
อ่าสาธุ
ให้ช่วยจักเธอ
อืม
โดยสาธุ
ให้อยู่ดีมีแห้งเบิดจุคูจุคนเด้อ
เจ้า
เอออวยพรให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่พุ่นอยู่
คงมานี่
อืม
ใกล้ๆพุ่น
อืม
เออ
เพิ่นส่งมานะ
เออเพิ่นมันเพิ่นยืนเพิ่นก็ดี
เพิ่นเพิ่นส่งมาเพิ่นอีต้นแม่ใหญ่เอาเมียนดีๆเด้อ
เห็นแล้วอีต้น
เอ
มันจะเหีย
้ย
เพื่อเจ้าได้ซื้อปิ้งไก่กินไหมตู้
เออ
โดย
อืมอยากหยังก็ซื้อกิน
ได้บาปดิ
ซื้อกับโอวัลตินมากิน
ใส่ได้อยู่บ่เนาะ
ได้
ได้เอาพอใช้พอใช้ เมียเจ้าเก็บไว้
แล้ว
ถุงเชเชอนี่ก็เขาเอาฮือแล้วเชอ
เบิ่ง เออเด็ดๆ
อื
ก็ดี
ได้ละ
ม
อันเด็เด็กเข้าแล้วเรียบร้อยที่ทิปอันนี้
อืม อืม
ครั้งแรกพี่น้องแล้วก็
นี่
อืม
เนี่ย
เคสเคสนี่คือเคสในบ้านนี่ที่น้องเขามาซอย
โดย
เป็นสะพานบุญจากทาง ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นช่วยเด้อ
จ้าธุ บุตรชุคูชุคนอยู่ดีมีแห้งเด้อมัน
อ่าสาธุโดยโดย
สาธุ
ฮือยืนบุตรชุคูชุคน
อืม
มาเบิ่งก็ดี
จักสิไว้ไดพี่น้องเนาะ
อืม สอง
อยู่อยู่แต่นี่
อืม
ตั้งแต่มืดมาบ่เห็นหงอยู่แต่บ่อนเก่า
เนาะ
เป็นเป็นเบิดช่องเลยเนาะโอ้
อยู่แต่บนเก่า
ตูดจากนี่ไปนี่ สามสี่ เมตรอยู่นี่แหละ
อืม
วนไปวนมาแม่นแต่ว่า
เออแม่นแม่น
ย่างกันยังบ่ได้เนาะมีแต่ตูดเอาเดี๋ยวเพิ่นสิดูดแล้วบัดนี้
ย่างพะยันล้มบ่แหละอันอันย่างอัน
เนาะ
ไอ้อองเอาเซอร์พอตู้เพิ่นกินแน่
ยังย่างได้แม่นบ่แต่ว่าบ่เห็นหุ่งเนาะ
อ่าเพิ่นมีเห็นหุ่งแล้วนะ
บ่เห็นหุ่งคันที่ย่างไปพัดยันตำยันชน
เพิ่นเพิ่น
ยันตกเฮือน
เออ อืม
แม่นแหละแม่น
บ่แหละ เพิ่นหายังย่างไปได้คันได้มีผู้จูง
อืม
อืม
มีผู้จุงเราไปได้เออ
อืม
มันก็เฮือนหลังนั้นกับป้าจะชื่อ
บอดแต่ยังแจ้ง
บ่ได้อยู่
อืม
ก็จังอยู่นะนี้
เขาเอิ้นว่าบอดแจ้งตาเนาะ มื่นอยู่แต่บ่ได้เห็นหง
โดย
เอิ้นว่าตาบอดแจ้งบ่เลย
อืม
เห็นคนอื่นมาน่ะไปตาอีตน วันนี้แนวใดก็ยาแต่กิ
บ่ได้เป็นโรคหยังบ่เบาหวานบ่ หึ
บ่บ่ได้เป็น ลาว
อืมเดี๋ยวเราเป็นเบาหวานบ่หยังแล้วมันขึ้นตาขึ้นหยัง
ผู้ค้าจะเป็น
เป็นเบาหวานจ้ะ
เป็นเบาหวาน
เออ ผู้นี้ได้บอดก่อนผัวเพิ่นนี่ได้ บอดก่อนเมีย
แม่นล่ะ เพิ่นนี่แล้ว
อายุหลายปานใดก็จื้อบ่ได้บ่เนี่ย
อืม
เมื่อก่อนก็ถามอยู่พี่น้อง
อืม
หากบ่จื้อ
อันนี้
แต่ว่าผู้นี้หลายกว่าผู้เป็นเมียหลายกว่า
อันนี้ ลื่น
เออผัวผัว อืม
ผู้ผัดบ่ได้ช้ำ
โดย
อืม
ติบข้าวก็หอยไว้ถึง
อืมเพิ่นบ่เห็นจังเนาะอยู่ไกลๆครับ
เอ้ย
จักสิซาวไปบ่ได้
ไปสั่นลูบไปเรื่อยจะเห็นบ่
จักจักน่าใช้อันติบเขาก็ดิสิเกี่ยวคือเบิ่ง
อ่ะ
อืม
จิบข้าวห่ออยู่ถึงนี่เด้นี่เด้
ติบข้าวหอยอยู่เทิงพูนบ่เทิงดอกแม่ใหญ่
เออ
ก็อย่าบ่เบิ่งก็ได้
อยู่เทิงบ่อน
เขา
จะนอนดิ้นนอนหยังพุ่น บ่มีข้าวบ่ บ่มีข้าว
อืม
เอ้ามีแต่ติบ
อืม
มีแต่ติบ
กินหมดแล้ว
กินหมดแล้ว
เออแม่นความ <laughs>
กินกินตั้งแต่เว้นแล้วตอนแลงนี่ยังบ่ทันได้กินข้าวแลง
อื
อื
ม
ม
กินข้าวมื้อละจักคาบมื้อละจักเทื่อนั่นน่ะ
สอง
สองบ่ อา
กินมาเช้าแล้วกลางเว้นบ่ได้มาชงหรอก ตอนแลงเลย
อืม
อืม
เขาก็ข้าววิเขาว่า
เกี่ยวข้าวช่วงนี้นะ
ก็พระสิเถียงเพิ่น
เออ
คมเฮานั่งกิน
เก็บเกี่ยวข้าวยามนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ว่าแหละชาวไร่ชาวนาเรา
อืม
อ่า
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวเบิ่งงัวเบิ่งควายเบิ่งแบะสมปิ
เออ
เครื่องอยู่ไร่ในนาแล้ว
ปั้นข้าวหากก็ได้ เจ็ดสิบห้าศอก
อืมเพิ่นบอกสุพังบ่
เพิ่นว่าสุพังเจ็ดสิบห้า
อืม อยู่ในเฮือนนี่มีมีเรื่องไหน
ท่อเขา ท่อเขาโด
ในในเฮือนนี่มีหยังไหน ในเฮือนเจ้านี่แหละในใน มีแต่บ่อนอนบ่
มีแต่วันนี้
อนุญาตช่องอันหนึ่ง
มีแต่วันนี้แล้ว ขึ้นไปหาช่องเบิ่งกับ
บ่บ่อนอนพี่น้องเอ้ย
ชีวิตไปจัง บ่นอนก็นอนนี่เลยเดี๋ยวนี้ก็ดี
อืม
นอนอยู่นอกนี้
อืมนอนกับบ่อนนี่แหละ
เออ
กางมุ้งกางม่านอยู่บ่จ๊ะ
บ่นะบ่เห็น
ยุงบ่ครบบ่
บ่มี
ป๊าดโต
บ่ได้เห็นหมุกเลยบ่ได้
ยุง
บ่เห็นหมูนะบ่
ยุงคือสิ
บ่มี
แซวๆๆ
มีแต่อยู่ในพุ่น
อืม
อยู่ในห้อง
ในเขาก็บ่ได้กาง
เห็นมัดไว้อยู่เทิงพุ่น
พอลมพัดอยู่
นี่เราเอาลมพัดอยู่ยุงบ่กิน
อืม อืม
ก็นอนน้ำลาวแล้วคอยก็ดี
อืม
กินก็กิน
พี่น้องชีวิตเนาะ
อืม
จักสิว่าแนวใด
เออไปตายอีต้นนั่นแล้วองเอ้ยจูเว้าหลายลูกเอ้ย
อ้าโธ่ บ่จักแนวสิว่าที่น้องก็ได้
อืม
ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจช่วยกันพี่น้องเกิดมาเป็นคนเป็นมนุษย์บ่มีผู้ใดอยากมาผ่านพบพ้อนั่นแหละ
แม่นความลูกเอ้ย
อ่าพยาธิต่างๆนานา
สาธุ คอยก็จะเก่าไปน้ำพ่อเจ้าสิว่าโอ้บ่
คือ คือเพิ่นว่าแหละอโรคยาปรมาลาภาเพิ่นบอกภาษาบาลีบ่มีโรคคือลาภอันประเสริฐเพิ่นว่าเนาะมันเกิดกับไผก็บ่ได้ดีแม้แต่คนหนุ่มน้อยหนุ่มหญิงสาวจนผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
บัดอาบน้ำตอนแรกนี่ก็เพิ่นเข้ามาเพิ่นเนาะจังอาบ
ได้อาบอยู่บ่น้ำมือหนึ่งได้เช็ดโตอยู่บ่ฮะ
บ่ได้อาบ
บ่ได้อาบน้ำมาดนปานใด
บ่ได้อาบน้ำมื้อนี้อาบ
อาบทุกมื้ออยู่บ่
อาบทุกมื้อมื้อนี้ค่ำยังบ่เห็นหยังว่ายังบ่
หากะสาม
เออ
มา
โมง
เวลาอาบน้ำเพิ่นเฮ็ดแนวใดเพิ่นเอาแพรมาเช็ดให้บ่หรือว่าพาไปอาบ
พักอาบอาบแล้วก็
อ่ามันแห้งเอง
โอ้ย
ฮะ
อาบแล้วมันแห้งเองพังแม่ละอายไปจิตจิตหายพั
พอสิชินเหอะ
<laughs> อาบแล้วแห้งเอง
งเลย
อ่าแล้วล่ะ
เอ้ยลูกเอ้ย
ตุ้มเสื้อใส่ไว้แล้วเนาะ
<laughs>
ตายตึก
<laughs> เออ
เพิ่นก็ได้ยินอยู่ได้บัดได้ยินก็ได้ยินเนาะ
เออ
ตุ้มเสื้อปั๊บจะโดนอาบยามันหนาว
นั่นละ
มันแห้งเองเพิ่นน่ะ
พังอยู่เนาะพังความเว้าเฮา
อืม
แม่นเพิ่นได้ยินอยู่
เออ
คู่สร้างคู่สมพี่น้องเคิน
รู้จักแนวคอยก็ดีบ่แม่นรถเขาก็บ่
ฮ่าโค้งสุดท้ายแล้วนี่คือว่า
อื
อืม
มน่าจะทุกข์จะยากเอาเอ
ขบวนสุดท้ายแหละคันรถ้ไฟเดือด
ย โอ้ยก็ดีก็จะเป็นเป็นฉันเท่า
เป็นแม่กระแดงพ่อกระแดงบ่ได้มีลูก
อืม
จักคนมีแต่ว่าหลานหั่นหลานกับลูกน้องน้องสาวบ่ล่ะ
อืม
เออ
เว้า
ลูกหลานสาว
เออมันก็เลยแบบห่างๆกันแหน่
เออ
เบิ่งก็เบิ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าเพิ่นบ่เบิ่ง
อืม
เออ
ก็ซ้ำเพิ่นเบิ่งหั้นแหละ
เออจำเพิ่นเบิ่ง
ครอบครัวเพิ่นก็บ่ได้รวยพอพิลึกหั้นนะบ่แม่นว่ามี
แม่นแล้ว อืม
บ่มี
ก็หาเช้ากินค่ำ
เออ
อืมปลูกผักปลูกหญ้าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงงัวนะมันก็
แม่นความ
เวียกก็หลายเนาะ
นี่มาเลย
เวียกไผเวียกลาว
นี่เสียงรถ
ว่าเพิ่นแก่ข้าวนาใกล้ได้
เออ
บ่แม่นเพิ่นมานี่ได้
นาชื่อลา
อ่า
นาตะนี่เนาะ
โดยโดยเอาสิลาคำล่มได้บัดนี้ได้
โดยโดย
โดยสิได้ลาเมื่อขอบคุณขอบใจจากอวยพรให้ทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นแหละ
สาธุอยู่ดีมีแรงเด้
โดยโดย
อมันยืนออกยืนมาทุกคู่ทุกคน
ทั้งลูกๆก็ ให้อวยพรให้ทั้งสองแม่ใหญ่พ่อใหญ่เข้มแข็งแข็งจิตแข็งใจ
อืม
เอ่ออยากหยังก็บอกหลานให้แหละเพิ่นมาหาแหละชื่อนั่นชื่อนี่เอาให้เพิ่นอย่าลืมว่าใบละสามพันกีบทั้งหมดหั่น
อ่า โดยบ่
มือถือเอง
บ่จักดอก
เออถือเองในนั้นพี่น้องเนาะคันสิแนะนำให้นั่นแหละ อ่าเฮาสิได้ลาเมื่อบัดค่ำแล้ว
โดย
บ้านเดียวกันนี่แหละแต่ว่าค่ำไปหาแนวเฮ็ดหาหยังหลายๆแนวครอบครัวเดินทางอีกทีมงาน
ค่ำเติบแล้วบ่นี่
หากะสามโมงไหมตู้
อืม
มันว่าสามโมง
โอ้บ่นั่นเนาะจ้ะ
สามโมงตอนนี้
อืม
คนน้อยสิเว้า
มืดแล้ว
มันห้าโมงแล้วเด้
ไปเบิ่งอยู่ใช้จังหวะหาโมง
เดี๋ยวเบิ่งตานี่แหล้ว
ตาเทเบนหง
ตาบ่เห็นหุ่งวัง
ทางเสียงบ่
ค่ำแล้ว
อืม
ได้แล้วห้าโมงนอนเฮา
ชวนชวนกันนอนบ่
อืม
ชวนเพิ่นนอน
นอนเฮาบ่
ห้าโมงเลยเฮ้ยนอน
พากันนอนอืม
<laughs> มันมันแจ้งอีกก็ตื่นก่อนหมู่ติ
เอ้ยนะว่าอาจจะทุกข์จัดยากชา
โอเคพี่น้องเนาะ
เอาไปทิ้งเดี๋ยวกว่า
เบาแหละ
โดย
ลาเมื่อบาดนี้เอาไปกับบ่มีจัดปูแล้วนี่จะว่าอะไร
บ่มีก็ตามมัน
สิเมื่อแล้วเด้อไปเด้อ
โดย
โดยนั่นแหละเฮาก็เป็นสะพานบุญมาก็มาส่งหอดไม้ห
จ้า
มีแห้งมา
อดมือทาง
อันนี้เศร้าเป้า
แม่ แม่เป่าพ่อเป่าเขาเอิ้นเพิ่นน่ะ
อืม
อ่าในบ้านนี่นะบ้านหนองคำแหดเมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต
เออ
อ่ามีช่อง
เห็น
YouTube อาจจะเห็นหรือผู้ใหญ่ใจดีเห็น
เออเห็น เห็นชื่อนั่นบ่าวพาอันนี้ก็บ่าวพาอันนี้
อืม สื่อผ้า
พา
แม่เด้
อืม
มีพามี
มี พามีบวกกันเออสองคนบวกกันเป็นพามี
พามี อ่าตัว
โดย
เออบ่าวพาสาวมี
อืมเป็นพา
โดย
บวกกันเป็นปามี
มี
เรียบร้อยพามี
อืม พามีพาหั่งพาเจริญรุ่งเรือง
พาหั่งพามีบ่หั่งเนาะ
อ่าหักบ่ห่างกันเถอะ
อืม
เออ
<laughs> โอเคพี่น้องเนาะอ่าขอบใจขอบบุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเอฟ
อ่ะขอบมกขอบใจอยู่ดีมีแห้งเบิดทุกคู่ทุก
ซีบดสุกูสุคนที่เข้ามาเบิ่งและให้
โดย
คน
กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ
เด้อความเจ็บชุดใดความไข้ชุดเจ้าชุมี
อ่าฝากอีกเคสหนึ่ง ฮะ อวยพร
อ่า
เด้
ให้อีกแล้ว
อ
เพิ่นให้ตลอด
พี่น้อง
ทำไมมันยืน
เลยให้พรตลอดเด้อเพิ่นน่ะ
<laughs>
อืม
แล้วก็ให้
มันยืนมันยืนเบิ
ห่าน
อ่าเห็นบ่
ดทุกคู่ทุกคนพอได้มาเยี่ยมหาจากมากะโอ้ยไปเยี่ยม
มีเวลาที่เขามาเยี่ยมยามเด้อลาเมื่อชำนี้
โดยมาเบิ่งกังเวทไหม
เอา
มันจะเห็นหน้ากัน
กลางเว้นแล้วนี่แม่ตู้
หากะสามโมงเด้สามโมงแลงได้แม่ใหญ่
สามโมงยังตะเวนอยู่
หากะสามโมงแลงเด้
เออ
อืม
ไอ้อองเอาเจอเพิ่นเนี่ย
เพิ่นได้อยู่เพิ่นดูได้อยู่
เพิ่นว่ากลางคืนคือบ่มากลางเว้นเมื่อกี้นี้ความหมายนั่นมันบ่เห็น
เออ เนาะ
เออเออเว้าแน่นั่นแหละ
กัน
อืม
<laughs> บ่แหละสิว่าได้ใดเอ้าชาวผู้ไทย
เออก็บ่ได้ก็คิดว่าเพิ่นเว้าว่ามากลางคืนนั่นแหละอะไรก็ได้
ก็เพิ่นอยู่ในมืดนี่ตะดนแหละ
อืม
เออ
บ่เปิดไฟจักเทื่อ
เจ็ด
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเอาโอเคเนาะเข้าใจพี่น้อง
อืม
โดยโดย
คือเพิ่นแนมบ่ได้เห็น
อืม
อืมมันมืดกึบ
พอเปิดเลยจ้ะ
อืม
หืม
พอเปิดไพ่แล้ว
อืม
นั่นเห็นบ่
อืม
<laughs> โอเคเนาะลาเมื่อชำนั้นเด้ออยู่ดีมีแห้งเด้อ
ได้ โอเคเลยได้บัดนี้ได้
โดยโดย
บัดนี้เด้อสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
อ่าๆๆ มื้อหน้าสิมาแวะมาเยี่ยมยามใหม่
ส่งความปะความคอ
โดยโดย
โดยโดย
ของเอ้ยเจ้า
อา
สบายดีเด้อแม่ตู้ประตู
เบิ่งคอยเจ้าเจ้ามันเขายืนเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อ
โดยโดยโดย
โดยโดยโดย
ความเจ็บฉุดใดความใครอยู่มีเด้อให้มันยืนเบิดทุกคู่ทุกคนพอได้มาเยี่ยมโอ้ยไม่เท่า
เอา พนมมือขึ้นได้เฮาสิถ่ายรูปเจ้าสองผัวเมีย
ไม่เท่าม ี
นบมือขึ้น
นบมือขึ้นบอกครูจะนบมือขึ้นสิถ่ายรูป
เอ้ย นบมือขึ้น
เออเอานบเจ้ากับบัดนี้เออหนึ่งสองโอเคลาเมื่อบาดนี้สบายดี
สบายดีเด้อ